สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกนิภา ฟันเผื่อ รหัสนักศึกษา 62113010888 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนกีฬาบาสเกตบอลกับวิทยาศาสตร์การกีฬา หลักสรีรวิทยาการกีฬาสำหรับบาสเกตบอลมีอยู่ 4 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 ระบบพลังงานของกล้ามเนื้อ พลังงานกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเปลี่ยนทิศทาง พลังงานกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระโดดข้ามจากพื้น พลังงานกล้ามเนื้อของขาในกีฬาบาสเกตบอลมีความสำคัญ เพราะจะช่วยเพิ่มความสามารถในการกระโดดได้สูงกว่าคู่แข่งขัน เช่น การรีบาวด์ การป้องกันคะแนน ระบบประสาท เป็นระบบที่ควบคุมการทำหน้าที่ระบบในร่างกายให้ทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ร่างกายสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มาจากภายนอก และดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ นอกจากนี้ยังมีบทบาทในการจัดการความคิด ความรู้สึก สติปัญญา ความฉลาด ไหวพริบ การตัดสินใจ การใช้เหตุผล และการแสดงอารมณ์ ระบบการหายใจ ในขณะทำกายบริหารควรหายใจช้าๆ และเป็นจังหวะขณะที่ก้มตัวไปข้างหน้า ให้หายใจออกและหายใจช้าๆ ขณะพักและค้างอยู่ในท่านั้น ขณะทำกายบริหารไม่ควรกลั้นหายใจ ถ้าหากท่าบริหารนั้นขัดขวางการหายใจ แสดงว่าการปฏิบัติไม่ผ่อนคลาย ให้ปฏิบัติตามสบาย การหายใจก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ ระบบไหลเวียนโลหิต ร่างกายมนุษย์มีความจำเป็นต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ซึ่งการผลิตพลังงานร่างกายจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในกระบวนการเผาผลาญอาหาร และระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนและเคลื่อนย้ายของเสียที่เกิดจากกระบวนการดังกล่าว รวมทั้งรักษาร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมดุล โดยการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย และการป้องกันสภาวะขาดน้ำ จึงเป็นระบบสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันและการเล่นกีฬา หลักจิตวิทยาการกีฬาสำหรับกีฬาบาสเกตบอล มีอยู่ 6 หัวข้อ แรงจูงใจ สิ่งที่กระตุ้นเร้าให้เราต้องมีส่วนร่วมในการกีฬา การที่คนเราอยากหรือไม่อยากเล่นกีฬานั้นไม่ได้ทำให้สมรรถภาพทางการกีฬาดีขึ้น แต่ถ้าอยากเล่น พอใจที่จะเล่น ทำให้มีความพยายาม มีการพัฒนาให้ดีขึ้น เมื่อพบอุปสรรคก็ไม่หยุดเล่นกีฬาไปง่ายๆ กระบวนการข่าวสารเป็นกระบวนการสื่อสารจะเป็นกระบวนการที่ถ่ายทอดความคิด มนุษย์มีความสามารถในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยการเก็บสะสมในรูปแบบความทรงจำและสามารถดึงความทรงจำเหล่านั้นออกมาใช้ใหม่ เป็นการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อข้อมูลที่ได้รับมา ความวิตกกังวลและการควบคุม คือความรู้สึกหวาดกลัวเป็นการที่คนมีสภาวะความตื่นตัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับความกลัวเป็นอย่างมาก ความวิตกกังวลจะเกิดขึ้นในขณะนั้น ด้วยความกังวลมีอิทธิพลต่อการแสดงความสามารถของนักกีฬามาก ความวิตกกังวลแบ่งออกเป็น2แบบคือ 1. ความเครียดทางบวก ความเครียดแบบนี้ถ้ามีระดับที่ไม่สูงมากจะช่วยให้นักกีฬาแสดงความสามารถทางการกีฬาดีมาก 2. ความเครียดทางลบ ความเครียดแบบนี้ถ้ามีระดับความสูงหรือต่ำมากเกินไปทำให้นักกีฬาแสดงความสามารถทางกีฬาต่ำลงกว่ามาตรฐานเดิม การตั้งเป้าหมายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในอย่างหนึ่งที่ช่วยให้นักกีฬาประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการพัฒนาทักษะกีฬา การเพิ่มความสามารถในการฝึกซ้อมและการแข่งขันกีฬาส่วนใหญ่ กุศโลบายในการเล่นกีฬา การจัดกระบวนการทางความคิดที่เหมาะสมเพื่อให้บรรลุจุดหมายที่วางไว้ กุศโลบายนี้ช่วยทำให้การเรียนรู้ทักษะที่รวดเร็ว จำทักษะได้เร็ว และนานแจ่มแจ้งก็จะทำให้การแสดงทักษะจริงมีประสิทธิภาพขึ้น สัมพันธภาพของทีม คือ มีเป้าหมายเดียวกัน มุ่งมั่น ร่วมแรงร่วมใจบรรลุเป้าหมายให้ได้ มีระบบการทำงานที่ชัดเจน ทุกคนรู้หน้าที่ ปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุด สามัคคี ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือเกื้อกูล ผลักดันกันและกัน ชื่นชมความสำเร็จร่วมกัน ร่วมภาคภูมิใจด้วยกัน หลักโภชนศาสตร์การกีฬาสำหรับกีฬาบาสเกตบอลมีอยู่หนึ่งหัวข้อ หลักการจัดอาหารสำหรับนักกีฬาก่อนการแข่งขัน ขณะแข่งขัน และภายหลังการแข่งขัน อาหารก่อนการแข่งขัน 1. รับประทานอาหารก่อนการแข่งขัน 2-3 ชั่วโมง เพื่อป้องกันอาการจุกเสียด 2. รับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง เช่น ข้าว ขนมปัง พาสต้า เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานและสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว 3. อาหารที่มีโปรตีนและไขมันจะไม่จำเป็นมากในช่วงนี้ เพราะจะทำให้ย่อยยาก 4. ผักและผลไม้ยังจำเป็นอยู่มาก เพื่อให้เป็นวิตามิน แร่ธาตุ รวมทั้งใยอาหารที่จำเป็นสำหรับการขับถ่าย 5. รักษาไกลโคเจนที่สะสมในกล้ามเนื้อและตับในระดับที่เหมาะสม 6. หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัด เพราะจะทำให้กระหายน้ำในขณะแข่งขัน 7. ถ้าแข่งขันน้อยกว่า 1 ชั่วโมง ควรรับประทานอาหารคาร์โบไฮเดรตที่ได้มาจากพวกแป้ง ขนมปัง และกล้วย แต่ถ้าแข่งขันนานกว่า 1 ชั่วโมง ควรรับประทานอาหาร กล้วย ข้าวโอ๊ต แอปเปิ้ล เพราะจะมีไกลซีมิกอินเด็กซ์ต่ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขณะออกกำลังกายหรือแข่งขันได้นาน 8. ก่อนการแข่งขัน 15-20 นาที ทดลองรับประทานอาหารที่มีไกลซีมิกอินเด็กซ์สูง เช่น ขนมหวานและเครื่องดื่มนักกีฬา อาจเกิดผลดีกับบางคนทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขัน แต่บางคนอาจเป็นผลเสียทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำหมดแรงได้ อาหารและน้ำระหว่างการแข่งขัน การออกกำลังกายที่ยาวนาน 30 นาที ร่างกายสามารถใช้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปใช้งานได้เพียงพอโดยไม่ต้องรับประทานอาหารขณะออกกำลังกาย แต่ถ้าออกกำลังกายนานกว่า 60 นาที ต้องรักษาความสมดุลของน้ำและคาร์โบไฮเดรตให้เหมาะสมโดยการดื่มน้ำให้เหมาะสมกับน้ำที่เสียไปและรับประทานคาร์โบไฮเดรตเพื่อคงสภาพการใช้งานและระดับน้ำตาลในเลือด ในการออกกำลังกายต้องการพลังงาน 100-300 แคลอรี่ของคาร์โบไฮเดรตหรอ 0.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวปอนด์ อาหารหลังการแข่งขัน คือ การออกกำลังกายที่หนักและบ่อยครั้งควรคำนึงการชดเชยน้ำทันทีหลังการออกกำลังกายที่ทำให้สูญเสียน้ำและเกลือแร่ อาจจะเป็นน้ำเปล่า น้ำผลไม้ หรือผลไม้ที่มีน้ำมากๆ ส่วนการรับประทานอาหารคาร์โบไฮเดรตควรเริ่มภายใน 15 นาทีหลังการออกกำลังกายเสร็จสิ้นลง ถ้านานกว่านั้นไกลโคเจนที่สะสมไม่กลับคืนมาอย่างรวดเร็วได้ และร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรต 300 แคลอรี่ภายใน 2 ชั่วโมงหลังการออกกำลังกาย อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงและเครื่องดื่มต่างๆจะเป็นสิ่งจำเป็นหรือสำหรับการฟื้นตัวของร่างกายจากการออกกำลังกาย เราสามารถรับประทานอาหารโปรตีนร่วมกับคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารสำหรับการฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายได้ เพราะโปรตีนจะคล้ายกับคาร์โบไฮเดรตที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างอินซูลิน ช่วยเพิ่มน้ำตาลในเลือดเข้าไปในกล้ามเนื้อ เป็นการเสริมสร้างไกลโคเจนสะสมเนื้อและนมไขมันต่ำ เป็นอาหารที่ดีแต่ไม่ควรรับประทานมากเกินไป หลักเวชศาสตร์การกีฬาสำหรับกีฬาบาสเกตบอล แบ่งออก 3 หัวข้อ การป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา คือ Warm up and cool down ก่อนและหลังเล่นกีฬาทุกครั้งควรมีการยืดกล้ามเนื้อประมาณ 5-10 นาที อาหารเพิ่มพลัง เลือกอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารครบถ้วน ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยให้ร่างกายมีพลังและลดความเหน็ดเหนื่อยได้ง่าย แต่งตัวให้เหมาะสม ควรสวมชุดออกกำลังกายที่เหมาะสม เริ่มต้นช้าๆ ให้เริ่มต้นอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความหนักหน่วง ระยะเวลา และความถี่ต่อสัปดาห์ ดื่มน้ำไม่มากหรือน้อยเกินไป การบาดเจ็บทางการกีฬา คือ 1. ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อหรือยืดกล้ามเนื้อไม่มากพอก่อนลงสนาม 2. หักโหมมากเกินไป 3. อุบัติเหตุจากการปะทะในสนาม คือ ข้อเท้า เข่า หลัง มือ และข้อมือ การรักษาเบื้องต้นเมื่อเกิดการบาดเจ็บ คือ หากเกิดการบาดเจ็บขึ้น ควรหยุดกิจกรรมที่ทำอยู่ ไม่ควรฝืนเล่นต่อไป ประคบเย็นใน 1-2 วันแรก หลังเกิดการบาดเจ็บจะช่วยลดอาการปวดบวมลงได้ โดยใช้ผ้าขนหนูห่อน้ำแข็ง 2. ประคบตรงบริเวณที่บาดเจ็บประมาณ 15 นาที เว้นไป 10 นาที แล้วจึงประคบอีกครั้ง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ในช่วง 1 ชั่วโมงแรกหลังการเกิดการบาดเจ็บ 3. การรัดผ้าบริเวณที่บาดเจ็บจะช่วยป้องกันไม่ให้การบวมมากขึ้น แต่ต้องระวังไม่ให้รัดแน่นจนเกินไป จนเลือดไหลไม่สะดวก หากมีอาการชาควรคลายผ้ารัดออก แล้วจึงค่อยพันใหม่ 4. หากบาดเจ็บบริเวณแขนหรือขา ให้ยกแขนขาให้สูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อเป็นการห้ามเลือดหรือป้องกันไม่ให้ของเหลวในร่างกายไหลไปบริเวณที่บาดเจ็บ หลักชีวศาสตร์การกีฬาสำหรับกีฬาบาสเกตบอล มี 1 หัวข้อ การวิเคราะห์ชีวกลศาสตร์ทางการกีฬา เป็นการนำศาสตร์ด้านกลศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับทางการกีฬา เพื่อพัฒนาและแก้ไขในด้านเทคนิคทางการกีฬา และพัฒนาทักษะกีฬา ผู้ฝึกสอนสามารถตัดสินใจเลือกเทคนิคได้อย่างเหมาะสม ในการใช้ร่วมกับอุปกรณ์ อีกทั้งยังสามารถแก้ไขจุดบกพร่องของนักกีฬาแต่ละบุคคล และในกีฬาแต่ละชนิดยังช่วยลดการบาดเจ็บทางการกีฬา ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ